ช็อต
น้ำหมดเรือ ปลาอ้วน
นี่ครับเช้าเช้าครับปลาอะไรไม่รู้ เอาขึ้นก้อนเลยครับ ขึ้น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 
เอาสายขึ้นก่อนสายสายขึ้นให้หน่อยนะคะ
นะครับหัวเช้าหัวเช้า
กำลังซักด้วยค่ะ
ครับ อินซี
สามโล
อินซีว้าว
อับโอ้
โอ้โห อินซีอินซี
อย่ามาครั้งนี้ เสื้อไม่ได้ใส่ด้วย
อินซี
แหมใจดำเลยส่งมาที่สะดือเพื่อนแล้วก็